Sammy BK Town
ทุกวันฉันเที่ยวไป ไม่ว่าที่ไหน is don't cry หัวผมนั้นไม่ได้จะบอกอยากจะรู้ผมจะเล่าไม่ใช่เรื่องหลอกๆ yeah ใครๆก็พูดมา ความรักอยู่ที่ไหนใครก็ต้องหา It's why introduce again before Valentine with my girlfriend yeah.
ทุกวันผมต้องนั่งละเมอ นอนกอดหมอนข้างอยู่ที่บ้านจนเบลอ วันหนึ่งผมรู้จักหญิงคนหนึ่งจนเพ้อนอนเบลอนั่งละเมอเฝ้าคิดถึงแต่เธอ I know because everything like her love at first sight talk about with her อยากจะกอดอยากจะซบผมมันคนเซอร์เซอร์ What to you come with me baby what's up girl yes
ผมอยากจะบอกรักเธอ แต่ผมก็ไม่กล้าเจอ รู้ไหมใครคิดถึงเธอ Love you every time in the world I'm nothing lost you สู้เพื่อเธอ ผมทำเพลงทุกวันนี้ให้แฟนคลับเธอ ก็ลองฟังพวกฉันดีๆนะเธอ ไม่จำเป็นต้องมาหาเดินมาขอเบอร์ I'm no I'm sing who this one girl I'm come back to you want you is my girl
ก็ความรักผมไม่เคยคาดคิด คุยกับเธอก็นั่งเพ้อฝันว่าอยากใกล้ชิด ไลค์เธอ want เธอ ผมก็อยากมา kiss every day all night ก็สึกว่าไลค์สักนิด อยากบอกเธอ in the world love you รู้ไม่คิด เข้ามานั่งใกล้ๆฉันมาห่วงใยกันฉันหมดฤทธิ์อยากให้เธอนั้นได้รู้ว่าผมนั้นรักแบบไม่คิดจะ morning evening every time ไม่แนบชิด
ฮ่า หวังว่าเธอคงเข้าใจ ไม่ว่าเมื่อไรหรือที่ไหน love เธอแทบตาย แต่ไม่รู้ว่าจะเจอกันเมื่อไร แต่อย่างน้อยก็ได้พูดว่ารักออกมาจากใจ ไอ้ดนใจไม่ว่าแค่ไหนฉันก็มากมาย แต่ไม่รู้ว่าตัวเธอรักฉันบ้างไหม ความห่างไกลมันยาวนานฉันนั้นแทบละลาย แต่สุดท้ายการรอคอยแต่เธอมันคือความห่วงใย
ฉันเปรียบความรักนั้นอุบาทเกินไปคือโถส้วมที่ใครๆก็อยากจะเข้าไป พอเสร็จแล้วมันก็หายแล้วก็ทิ้งหนีไปเหมือนหัวใจที่อยากได้และเสร็จสมอารมณ์ใหม่ก็เดินหนีไป
Yeah นี่ความรักเหมือนโถส้วมเลยเหรอวะเนี่ย อะไรจะน่าเกลียดขนาดนั้นวะ มันเป็นเรื่องล้อเล่นนะ